สวัสดีครับผมตั้มนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าที่ดินนะครับ เอ่อที่ดินผมอยู่ที่พัทยานะครับ ตรงนี้ก็ที่ประมาณหนึ่งงานกว่าๆนะฮะ ก็กำลังให้รถแบคโฮเคลียร์ที่อยู่นะฮะ ตรงนี้ครับ ต้นไม้อะไรพังหมดเลยนะครับ ราคาที่ผมเหมาไว้เนี่ยก็จะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันนะครับ ก็คือ รถ รถแบคโฮเคลียร์ที่นะฮะ แล้วก็จะมีเอ่อ แทงน้ำอันนี้ต้องต้องใช้ใช้แยกเอานะครับนี่ครับสูงเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ นี่จะเป็นแทงน้ำครับ เขาก็จะใช้ เอ่อเวลาสองวันนะครับ ก็คือเคลียร์ที่วันหนึ่งแล้วก็แยกวันหนึ่งเสร็จแล้วก็จะขนทิ้งนะครับ เนี่ยที่กองกองไว้นี่ก็คือจะขนทิ้งหมดเลยนะฮะ ราคาแต่ละพื้นที่ก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ของผมนี่ เอ่อเขาคิด เขาจะคิดเอ่อวันละ พันหนึ่งแปดพันกว่าแปดพันห้าประมาณนี้ครับ รวมแบคโฮ แล้วก็รวมหัวแยกด้วย นะครับ ส่วนขนทิ้งเนี่ย รถหกล้อ รถหกล้อเขาจะคิดเที่ยวละหกร้อยนะครับ เที่ยวละหกร้อย เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะ เคลียร์เสร็จแล้วผมก็จะถมที่ให้สวยงามนะครับ ตรงนี้ถ้านักลงทุนคนไหนสนใจก็สามารถมาดูที่ผมครับ ตรงนี้เป็นทำเล ที่ติดกับทัวร์จีนมาลงนะฮะ นี่ก็จะเป็น ทัวร์จีนนะครับ ที่เขามาเที่ยวกันนะฮะ แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้ ทำเลที่เป็นทัวร์จีนมาลงนะฮะ นี่ครับ เยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดท่องเที่ยวสวยงามนะฮะ วัดใหญ่นะครับ วัด วัดสามัคคีประชารามนะครับ ที่สวยครับตรงนี้ ถ้าเปิดทำธุรกิจนี่ น่าจะรุ่งครับผม ตรงนี้เป็นทำเลเขาเรียกว่าอะไรสันสันมังกรอะไรสักอย่างเนี่ยครับ โอเคแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ